អឺនិយាយដែរអូខេមានអាចសមែនអគុណចាទៅជិរុមីនិងសកលនឹងវចាទីថោមែនញីនិងសកលនឹងវចាទីថោមែនចាទៅទីថាពីម៉ៃលឡលទីនេះเนาะម៉ៃញីណែអីដល់នេះនឹងវចាទីថោមែនលលលលីដែរមីនិងសកលវចាណោមកថាឡើងពីពីអត់ដែរចាទៅដាក់រីកបំពេញតែឯងពីលូតទូគ្រាពីកហើយអជុំមូលហើយអជុំមូលមែនបាទវិញឡមិនបើអូនเนาะចាទៅដាក់អជុំមូលទៅនិយាយថាណោ โอเคนะส่วนဥပမာလေးလာဖတ်ကြည့်မယ်ရှင်တို့မနေကနင်လာလှုပ်တာအလုံးနှောက်ကြလာမနေကနင်အလုံးလာလှုပ်တာနှောက်ကြလာရှင်တို့ဒါဆိုမနေကဆိုမုံဝါးနဲ့အရှိမာထားလိုက်เนาะတကယ်လို့မုံဝါးကအရှိရောအနောက်ရောထားလို့ရတယ်ဆိုရင်အနောက်မှာထားမှာဆိုဘယ်နေရာမှာထားသုံးမလဲရှင်တို့ဘယ်သူသိလဲဘယ်နေရာမှာထားသုံးမလဲဒီမုံဝါးဆိုရှင်ပြူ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 တူနေอ่ะပြူหมูနေ โอเคทุกคนเนี wa ta, wa ta ala, ala, ่ยทุกคนอ่าถ้าสมมุติอันนี้หมอหว่าก็สมมุติว่าเจ้าอชิย่อทาละว่าเจ้าอนาคย่อทาละเราหมูชื่อเวทาละอนาคเวทาละปลูติเลยอชิเวทาละอ่าอชิเวทายอมตัวไปหม่อมูยอมตัวโอเคเนาะอชิเวทาดิวันนี้ดินี่หมออชิย่ออนาคย่อทาดิโอเคเนาะถ้าอย่างงี้หมอวันมณีกะเนาะเธอนี่ปกติอ้ายไปลามั้ย หลอลุ่ดตาซื้อยมาถามล่ะหลุดเตะถูกถูกเว้เนาะดากริยาเนาะงานอลุ่นั่งจ้าดาอะยุหมูเธอส่ายนั่งจ้าไหมล่ะเนาะเมื่อวานเธอมาทํางานสายไหมเมื่อวานเธอมาทํางานสายไหมมื้อนี้ก็นี่อลุ่ล่ะหลุดตานั่งจ้าล่ะอันนี้เนี่ยมาเธอหลอเนี่ยเปล่ารู้ยะล่ะยะดิเมื่อวานเธอมาทํางานสายหลอยะดิหลอและยะดิไหมและยะดิเนาะใจตะโลบอกเนาะถูกถูกเว้เนาะโอเคมามูซูม เมื premises, <Bye. S 2> ่อวานนี้ก็มามาทํางานสายมั้ยเหรอเนี่ยพี่เอ๋เมื่อวานเธอมาทํางานสายหรอเมื่อวานเธอมาทํางานสายมั้ยอ่ะดีไหมนั่นเหรอก็จะรู้แต่ใครจะแลมั้ยต้มมะเด่เหรอต้มมะเด่เธอรู้อดีตก็อยู่รู้ไม่เอาป่ะเนาะรู้สึกาเปียวได้ประมาณหมู่ทีเชรู้หน้าถองตัวมั้ยเนาะตู่ๆแบบมั้ยเหรอล่ะเวโอเคมาเหมียวถึงกี่สู้มั้ย เม,มื่อ,าาอ,อวานเธอมางานสายไหมอ่าลอเนี่ยเเมื่อวาธมาทำงานสายลออ่าดูดูเปโอเคนอจาจะจำใชสรุมันนี่กันีลาลกจาดลกเบนายเลยอ่ามันนี่นกลลักเ,นนเนี่ลกลาลกาเบนายเลยูเมยใชรเนาะเมื่อวานมันนีกัเธอเนี่ลาลิกเตะมาทำเนาะงานอลิกเบนายเลยสวยใชรกี่โมงเนาะ เมื่มอาวานเธอมาทํางานกี่โมงเมืนะ่อวานเธอมาทํางานกี่โมงเนาะกี่โมงดีว่าใจอนาัหมาไปทำมาเนาะไปไหนเลยเนาะชาชีหมามาเทาโอเคมามูมสุดไหมเมื่อวานเมื่อวานเธอมาทางนมาทางานกี่โมองอ่าโอเคมากเมือ่อไงสุดไหมเมื่อวานเธอมาทํางานกี่โมงโอเคเราจะถู เนาะมันนับแคนี้เมตัวเล่าเออลิกสยบหมาละอ่ามันนับแคนี้สยบหมาลิกตัวลิกมาละรวมมีอะจ๊ะเดนาอพรุ่งนี้มันนีบแเฉยละเมยเธอเนี่ยจะเมตัวเราเดี๋ยวไปทำงานเออลราไปมาตัวลงเหมาจะสยบ่มาที่โรงงานใหม่ละพรุ่งนี้เธอจะไปทํางานที่โรงงานใหม่พรุ่งนี้เธอจะไปทํางานที่โรงงานใหม่หล่อเลยอเนาะหมเนี่ยตรงเนี้ยดูดูไปจะเดี๋โอเคนาะ ตัวเดียวมั้ยโทนีเธอจะไปทํางานที่โรงงานมั้ยโอเคมามาเหมียวเสกี้เกลียวมั้ยโทนีเธอจะไปทํางานที่โรงงานมั้ยโอเคเนาะโอเคถ้างั้นรอบหน้าอีกตัวมั้ย चलो เมย์นะสังเคราะห์มาจ้านอกมาทาลายอยู่เว้ยเลื่อยๆเลยกริยาเนี่ยຫນຶ່ງလုံးเลยเกลียวมั้ยสุกริยานอกมาทาไลปลายไม้ทํามั้ยดูๆแป๊บเนาะ น้องหม,ม,มาไปทำอมไรไหมขี้หมา,มาเปทำจะดูอ่าแม่จะดูมันนี่กะเางอามาตัวเว้พี่สีสีหมาละ่ะมันนี่เงอหมาซี้หมาพี่สีตัวเวล่ล่ะอะไรกูจะเนาะเมื่อวามงงนะมันนี่กะพี่สาวฉันเงอามาไปซื้อตัวเว้ของพี่สีที่ตลาดซี้หมาไหมล่ะเมื่อวานพี่สาวฉันไปซื้อของที่ตลาดไหม เมื่อวานพี่เสาฉันไปซื้อของที่ตลาดหลอเลยอ่ะเนาะจตัดตัวโอเคน่าดูคุเอ๋ม,ม,อม,อมั่วโมบี้อหมย์ไม่วานพี่เสาฉันไปซื้อของที่ตลาดไม้โอเคมั่วไม่ได้กี่เบี้ยไหมเมื่อวานพี่เสาฉันไปซื้อของที่ตลาดไม้ အာနင်းညမချိုးမိုင်းနော်ကဘယ်ဟာသုံးညလဲဆရာမဆိုမပြောတတ်ဘူးသူတို့သုံးချင်တာသုံးတဲ့ကျတော့နော်အပြင်းလက်တွဲမှာသူတို့လောသုံးညသူသုံးညမဲ့မိုင်းသုံးရင်သုံးမဲ့ဆရာတို့သူပြောတာနားထောင်ပြီးဆရာတို့ပြောလိုက်ပေါ့နော်အဲတီတီကြက်ကြက်ပြောလို့မရအောင်ဆရာတို့ဘယ်ဟာသုံးညလဲအကောလုံးသုံးညတာပဲဆရာတို့နော်โอเคနောက်တစ်ခုမင်းအဖေစဖတ်အိမ်မှာနေတိုင်းလာမင်းအဖေအိမ်မှာနေတိုင်းစဖတ်လာအဲ့လိုမြင်ဆရာတို့နော်ဟောကူမင်းအဖေနော်အာန်ဖတ်တဲ့ หนังสือสวสดสายจะดุที่บ้านเองม่ะทุกวันนี่ได้ไหมละ่ะพ่อคุณอ่นนานหนังสือที่บ้านทุกวันไหมพ่อคุณอ่นนานหนังสือที่บ้านทุกวนนมมันหรอยายเนาะมาโมยอหมพ่อของอ่านหนังสือที่บ้านทุกวันไหมอ่ะรอนเน,นี่ยจร,ริงไหมพ่อช้างอ่านหนังสือที่บ้าน พ่อคุณพี่เนี่ยพ่อฉันเนี่ยซิชิมาอยากซွားพี่พ่อคุณพ่อพ่อเสธีบางตัวน้องอ้าเหรอใจดาตัวโอเคแม่แม่สิบอกแม่พ่อคุณอนันท์ซื้อที่บ้านทุกวันไหมหลอเนี่ยบอกพ่อคุณอนันท์ซื้อที่บ้านทุกวันหรออะสอดีเนี่ยมาเชรุญ่านซ้ํามีจี้มั้ย ไม่เพะไอ้มาซาบะล่ะสุดจรู้บลอยู่ยังพ nah ่อไม่เพะไอ้มาซาบะล่ะพ okay, ่อคุณอันหนังสือที่บ้านหรออ่าเราละเลยไปพ่อคุณอันหนังสือที่บ้านทุกวันไหมอ๋อไหมเลยยัยโอเคน้อกจากทินนี่เนนโดเมลเลิ่งเฉยโบสยองหมาล่ะทีนี่เนนโด่ยองหมาเฉยโบเลิ่งหมาอะไรแบบะั้นเฉยเนาะวันนี้ดิเน่พ่อเธอเนนโดจ่าเมทามเลเงเจ เฉยงบอกใช่รึ OT เฉยงบอกเนาะที่โรงงานเสียดอกหมาไหมล่ะอ่าวันนี้พวกเธอจะทำโอทีที่โรงงานไหมวันนี้พวกเธอจะทำโอทีที่โรงงานหล่อเลยโอเคเนาะทีนี้เน็ตโนเสียดอกหมาเราลงเมื่ะไหรเฉยงบอกลงเมื่อไห่อะรเนี่ยเนาะโอเคมาโมบีอ่จิมันวันนี้พวกเธอจะทำโอทีที่โรงงานไหมอ่าเยอะจิมันหล่อ วันนี้พัวเธอจะทําโอดีตี้โรงงานเหรอโอเคหมอไม่ได้พี่บอกมั้ยวันนี้พัวเธอจะทําโอดีตี้โรงงานมั้ยวันนี้พัวเธอจะทําโอดีตี้โรงงานเหรออ่ามั้ยเหรอจะด่าเปียวเนาะต้มยาเนี่ยค่ะอยู่ไลโอเคหมอหมอดีเนี่ยมาอ่านี่โลโอดีต์ต์รู้มะล่ะเฉยๆรู้มะล่ะบลูบอกมั้ย เนโดโอรีเลาม่ละอ่าเช่บโลมาละเินโดพัวเทจทำโอรีพวเทพัวเทอไรพัดเธอแบบนี้แหละแบบนี้่ไหมพัดเทเมนโดโอรีลราไม่ละอาเนโดโอรีเรมละพัวเจัดพัวเททำโอรีไหม ทำ OT ล่ะจะทำ OT ล่ะเดี๋ยวลงมาล่ะลงมาพวกเธอจะทำ OT ไหมอ่าพวกเธอจะทำ OT ไหมโอเคย่าไปเนาะเดี๋ยวเราสอยเนาะย่าเนาะโอเคน้องทุกตัวเลยอัญญ์สังฆะลงเนี่ยอัญญ์แล้วเธอรู้เลยเลยดิไปตื่นทันพี่ดีมาสสังฆะลงกูกริยาชื่อมาแท็บพี่บิ้วยုံมั้ยเนาะมเน็จฌานก็ตั้วไม่ลุกปุอลุกกรรมณีมาอซอยอ่ามเน็จฌาน อโซยเง่ากบันิมาลูกตัวมันลูกผูเนาะกบันิมาลูกตัวมันลูกผูบก็อโลเมะเนาะมันน่บเพียงสอพรุ่งนี้ฉันงาไม่ไปทำตัวมันลูกผูงานก็อโลที่บริษัทกบันิมาเนาะแต่เช้าโอยที่เนี่ยมาแต่เช้าโซยเฉยเลยอ่ะพิมพ์ผู๋เลยอ่ะเนาะพรุ่งนี้ฉันไม่ไปทำงานที่บริษัทแต่เช้าเนาะมันน่บเพียงเง่ากบันิมาโอยลูกตัวมันลูกผูเนาะโอเคมาหม้สูตรทีม คูนี้คู่นี้ฉันไม่ไปทำไม่างทำงานบริษัทแตเชา้าบริษัทอะที่บริษัทที่แท้เหมน้องหมาที่สุดอ่ะออะฉันม่โตไม่ไปทไม่าปทำมมงานที่บริษัทแตเชา้าอ่าที่โอเคโลไม่เอาที่บริษัทมากกมันดีมาเูาได้แบบอ่ะจะรู้บริษัทไม่สนกับมันดีมันดูน้อได้แบบเว่อรตัวเลว อันนันสวนหมาโมดินมมนเ,นมนเนียมาม่เนียผ่งานกำนังมาลตัว่ามลกเูลูกยอมเลยอ่ซอยมาบ้างอยมาบ้งคูนี้ฉไม่ไปทำงานที่บริษัทโอเคมาเมื่อใ่กี่สุจิไหมคู่นี้ฉันไม่ไปทำงานที่บริษัทแต่เช้าโอเค เราสมัยนั้นทงเงาะลุงมาตัวลุงฟูเกลุกตัวมาลุงฟูไปหลบย้อมเลยพรุนี้ฉันไม่ไปทำงานอ่าโอเคน่าจะฟูมันนี่กะเงาตัวไม่ยาวมูกิสีสีหมามันได้ไปมันนี่กะเงาอ่าพิสีตัวไม่ยาวมันได้ไปอ่ะมันนี่กะมันได้ไปสีหมาเงาะพิ่สีตัวไม่ยาวมูอ่หลบอย่างเนาะเมื่อวานมันนี่กะฉันเงาไม่ไปขายตัวไม่ยาวมูไปขายตัวยาวอย่างเนาะ ของยี่สีที่ตลาดซีม่กมันแน่ไปตอนเช้าเมื่อวานฉันไม่ไปขายของที่ตลาดตอนเช้าอะไรู้เปล่าไหมโอเคมาโมูเปล่าจีไหมเมื่อวานฉันไม่ไปขายของที่ตลาดตอนเช้าอ่ามันนี่ยงยอาซีตัวไม่ยาบไม่รู้เปล่าไหมมันนี่ก็อางีตัวไม่ยาบุเมื่อวานฉันไม่ไปขาย ไม่ไปขายมีบารเป่าตัวไม่ยอมเลยฉัาไม่ไปขายตัวไม่ยอมเป่าตัวไม่ยอมเลยไปขายของอ่าของติชานะทำไมเนาะใบกงโอเคมาเมื่อไหร่กินโซจิไหมเมื่อวานฉันไม่ไปขายคองที่ตลาดตอนเช้าอ่ะงาซีตัวไม่ยอมงาซีหมาซีตัวไม่ยอมเปรูย้อมเลยฉันดูฉันไม่ไปขายคอที่ตลาด อ่าโอเคเราต้องคุยตัวไหนเนาะดินี่งาไม่ใช่บุฮห้เอ็มมายันหนี่งดินี่ยมาจะรู้ทำไมฮห้ทำไมแจงแกทำไมฮห้กับข้าวเนาะวันนี้ดินี่ฉันงาไม่ทำไม่ใช่บุกับข้าวทำไมใหเนาะที่บ้านไอ็มาตอนเย็นยันหนี่วันนี้ฉันไม่ทำกับข้าวที่บ้านตอนเย็นอ๋อดินเนยยันหนึ่ไอ็มางาทำไมไม่ใช่บุอ๋อมั่งมุสุไหม วันนี้ฉันไม่ทำกับข้าวที่บ้านตอนยโอ้โหไปเยอโอเคพี่สุจิไหมเนาะวันนี้ฉันไม่ทำกับข้าวที่บ oh, okay, so ้านตอนยี้แต่ส่วนีนี่งาทำไให้มันเชื่อป๊บไปรู้พี่ออมลีนี่งาทำไมให้มันเช่อปุวันนี้ฉันไม่ทำกับข้าวอ่ามามเม่ยด้กี่สูจิไหม วันนี้ฉันไม่ทำกับข้าวที่บ้านตอนเยน็นอ่ะงานเงินยันหนทำไมให้มันเช่กกูไปร้ลยอมเลยตอนเย็นฉันไม่ทำกับข้าวอ่ะตอนเยน็นก็ชื่อหลานเอาละเจ้าดกตอนเย็นอันนาอ่ะอันนาสวยเปร้ปยลย้อมเลยฉันไม่ทำกับข้าวตอนเยน็น อ่าฉันไม่ทํากับข้าวตอนเยเนี่ยอะหลุบอย่ามาหม่ํามาเนาะคือตอนเย็นฉันไม่ทํากับข้าวอะหลุบมันมายากเนาะไม่ไม่เปลี่ยวอะหลุบเนาะถ่ายเลยโอเคเดี๋ยวสอยย่บีเนาะอะเมย่บีอญีย่บีเล่นจิ๊ดด่อมเหมเนาะเล่นจิ๊ดด่อมเหมโอเคเล่นจิ๊ดเหมมามูซ่า